วันนี้เราสามารถนะคะซื้อทรัพย์นะต่ำกว่าราคาตลาดได้จากที่ไหนบ้างนะมีแหล่งไหนบ้างมาดูกันค่ะแหล่งแรกนะคะเป็นแหล่งที่เราซื้อจากเจ้าของทรัพย์นั่นเองถ้าวันนี้นะคะเราสังเกตเห็นนะคะจะมี keyword ต่างๆเช่น ย้ายบ้านด่วนนะคะย้ายที่ทำงานด่วนเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะมาแบบนี้นั่นหมายความว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยากขายนะ บ้านระดับเบอร์ hot เลยนะคะประมาณว่าร้อนเงินอยากได้เงินอย่างรวดเร็วเราก็สามารถนะคะเข้าไปติดต่อนะคะที่ทำการต่อรองราคาแล้วนะคะสามารถซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่าตลาดนั่นเองนะคะประมาณว่าเขาอยากขายมากๆและนะคะแหล่งที่2เป็นในแหล่งที่นะนั่นคือซื้อไหนซื้อผ่านนายหน้านั่นเองอย่าลืมนะคะนายหน้าเนี่ยเป็นคลังที่รวบรวมทรัพย์นะเขาจะมีทรัพย์เยอะแยะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะมีทรัพย์ในมือนะที่ต่ำกว่าราคาตลาดเยอะๆเนี่ยก็ต้องตีซี้กันกับนายหน้านะคะเพื่อที่ให้เขานั้นนะคะได้พูดง่ายว่าคือเป็นแหล่งของทรัพย์ที่เรานะบางครั้งเนี่ยเราต้องการทรัพย์นะราคาที่ต่ำกว่าตลาดมากๆแต่ส่วนหนึ่งนะคะเราก็ต้องมีค่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้เขานั่นเองนะคะเพื่อที่เขาจะได้นะคะให้ราคาให้พูดง่ายๆให้สิทธิ์ในการต่อรองราคาได้นั่นเองนะคะเพื่อที่ให้เรานั้นได้ซื้อทรัพย์ในราคาที่ต่ำกว่าตลาดนั่นเองนะคะและแหล่งที่3เป็นในแหล่งที่นะซื้อผ่านกรมบังคับคดีนั่นเองนะคะเราจะเห็นนะคะกรมบังคับคดีเนี่ยเขาจะมีนะคะเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ที่นะจากลูกหนี้ที่เกิน90วันแล้วนะไม่ส่งไม่ผ่อนไม่จ่ายอะไรแบบนี้นะคะออกมานะให้ทำการประมูลเพื่อขายทอดตลาดนั่นเองนะคะถ้าวันนี้เราเพียงแค่รู้นะรู้ในเรื่องอะไรรู้ในเรื่องของราคารู้ในเรื่องของค่าปรับปรุงหรือค่าโอนนะคะรู้3สิ่งนี้เราก็สามารถเข้าไปประเมินทรัพย์นั้นและก็ซื้อทรัพย์นั้นในราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะประมาณโอ้โหนะ 30% กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะและ อันที่4เป็นแหล่งสุดท้ายนั่นคือซื้อจากไหนซื้อ ทรัพย์จากธนาคารนั่นเองสังเกตเห็นนะคะทรัพย์จากธนาคารที่วันนี้เนี่ยเขาก็นะคะเป็นในส่วนของบางครั้งเนี่ยลูกหนี้ที่เป็นหนี้กับธนาคารนั่นเองนะคะเกิน90วันแล้วยังมาไม่ทำการนะชำระ นั่นแหละค่ะ บอกเลยว่าเราจะได้ทรัพย์ที่ต่ำกว่าราคานะคะ มากๆก็สามารถเข้าไปซื้อขายได้และนะทุกๆปีนะประมาณนะ5ปี10ปีเนี่ยก็จะมีงาน Money Expo นะคะที่ทางธนาคารนะคะจะเอาทรัพย์ออกมานะคะเขาเรียกว่าขายทอดตลาดเนี่ยโอ้ทรัพย์ถูกมาก 30-80% นะคะนี่คือนะเป็น4แหล่งนะคะในการที่จะซื้อทรัพย์ต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเองนะคะก็เป็นสาระน่ารู้ที่ควรมานำมาแบ่งปันกันถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของนะคะ การลงทุนหรืออยากจะศึกษาเรื่องของอสังหาไปติดตามคอยได้ที่เพจครูไออสังหานะคะก็จะมีทรัพย์เยอะแยะมากมายแล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรหาเงินทุนให้นะคะและในเรื่องของการขายฝากจำนองที่ดินนะคะหรือฝากขายทรัพย์นะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะคราวหน้าจะมีสาระอะไรมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ